สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับครู hathaichanok kaisaengthong หรือว่าครูแนนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการจำแนกสิ่งมีชีวิตด้วย ครูมีรูปภาพ 5 รูปมาให้นักเรียนดูนะคะ รูปที่ 1 คืออะไรคะ ลิง รูปที่ 2 คือปลาฉลาม รูปที่ 3 คือ ต้นมะนาวเนาะ น่าจะเป็นต้นมะนาว แล้วก็รูปที่ 4 คือผีเสื้อ รูปที่ 5 คืออะไรคะ เห็ดเนาะ คำถามคือทั้ง 5 ภาพนี้ ภาพใดบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิต คิดเร็วค่ะ คิดเร็ว คิดเร็ว เฉลย ทั้ง 5 ภาพเนี้ยนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลิง ฉลาม ต้นมะนาว ผีเสื้อ หรือว่าเห็ดนั่นเอง แล้วสิ่งมีชีวิตมีลักษณะอย่างไรล่ะ ใครบอกครูได้บ้าง คิดในใจเร็ว สิ่งมีชีวิตจะต้องมีลักษณะยังไงคะ มีการเจริญเติบโต มีการกินอาหาร มีการหายใจ มีการสืบพันธุ์ และมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเนาะ ถ้ามีครบทั้ง 5 อันนี้จะเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ทีนี้วันนี้ครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำกัน คือกิจกรรมนี้เรียกว่าเราจำแนกสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร เอาใหม่เอาใหม่ เราจำแนกสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร นักเรียนอ่านจุดประสงค์มาพร้อมกันค่ะ 1. ลงความเห็นจากข้อมูลและเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิต เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ วิธีการทำกิจกรรมของเราก็คือให้นักเรียนเนี่ยสังเกต สิ่งมีชีวิตในบัตรภาพ เดี๋ยวครูจะมีบัตรภาพมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ และร่วมกันอภิปรายพร้อมทั้งบันทึกลักษณะของสิ่งมีชีวิต นะคะ ลงในตารางบันทึกผล เรามาดูตารางบันทึกผลกัน ในตารางบันทึกผลนี้นักเรียนเห็นตรงด้านนี้ไหมคะ นักเรียนดูส่วนข้างบนก่อน ส่วนข้างบนจะประกอบอะไรด้วยอะไรบ้าง ชนิดของสิ่งมีชีวิต แล้วก็นี่สิ่งที่เราต้องทำก็คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตมีกี่ลักษณะก็คือ การกินอาหาร การเคลื่อนไหวได้ด้วยตนเอง การหายใจ การเจริญเติบโต การสืบพันธุ์ และลักษณะอื่นๆ เช่นที่อยู่อาศัยนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูการกินอาหารก่อน กินอาหารเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะนะคะ ซึ่งคืออะไร สร้างอาหารเองได้กับสร้างอาหารเองไม่ได้แล้วมันแตกต่างกันอย่างไรเรามาดูกันค่ะ กินอาหาร มีอยู่2แบบก็คือ การสร้างอาหารได้ด้วยตนเอง การสร้างอาหารได้ด้วยตนเองในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าการปรุงอาหารเหมือนคนนะคะ จะเป็นการสร้างอาหารในที่นี้หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ร่างกายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถ สร้างขึ้นเองได้ ต่อมาอันที่สองคือสร้างอาหารเองไม่ได้ก็คือกินสิ่งมีชีวิตอื่นนั่นแหละ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องสังเกตนะคะ คืออันนี้ การเคลื่อนไหวได้ด้วยตนเองก็จะแบ่งออกเป็น2ช่องเหมือนกัน เรามาดูความแตกต่างของทั้งสองอันนี้นะคะ การเคลื่อนไหวได้ตนเองเนี่ยก็ได้แก่ 1 การเคลื่อนที่ได้ การเคลื่อนที่ได้ในที่นี้หมายถึงว่าการเคลื่อนย้ายที่ไปได้ เช่นเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหลัง นะคะ ต่อมาอันที่2คือการเคลื่อนที่ไม่ได้ การเคลื่อนที่ไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นการที่เราเนี่ยนั่งอยู่กับที่ จะทำได้แค่ยกซ้าย ยกขวา ไปข้างหน้า แล้วก็ไปข้างหลังแค่นั้นนะคะ อันนี้เรียกว่าการเคลื่อนที่ไม่ได้ ต่อมา เรามาดูบัตรภาพของสิ่งมีชีวิตกัน ได้แก่อะไรบ้าง คางคก ปลา คน เห็ด งู แล้วก็ลานะคะ แล้วมีอะไรอีก กุหลาบ ไก่ ข้าว ปง ม้า แล้วก็ปู แล้วเราต้องทำยังไงต่อ เราก็เอาภาพ หาข้อมูลจากภาพนั้นลงมาใส่ในตารางนี้นะคะ เรามาทำพร้อมกันเลยดีไหม อันแรกเลยนะคะ คางคก คางคกมีการกินอาหารอย่างไร สร้างอาหารเองได้ไหมคะ สร้างไม่ได้ คางคกกินแมลงแล้วแสดงว่ากินสิ่งมีชีวิตอื่น และเคลื่อนที่ได้ยังไง เคลื่อนที่แบบอยู่กับที่หรือเคลื่อนที่ไม่ได้คะ เคลื่อนที่แบบไม่อยู่กับที่กระโดดเนาะ และคางคกมีการหายใจไหม มีการหายใจสิสิ่งมีชีวิตต้องมีการหายใจนะคะ ต่อมาการเจริญเติบโตล่ะ มีการเจริญเติบโตไหมคะ มีการเจริญเติบโต และมีการสืบพันธุ์ไหม มีการสืบพันธุ์ด้วย อาศัยอยู่ที่ไหนคะ ทั้งบนบกและก็ในน้ำครูขอเขียนสักครู่ ในน้ำแล้วก็บนบก อันที่สองคืออะไรคะ ปลา ปลามีการกินอาหารอย่างไร สร้างอาหารเองได้ไหม สร้างไม่ได้ แล้วก็ติ๊กช่องที่สอง เคลื่อนที่อย่างไรคะ ว่ายน้ำไปมา มีการหายใจไหม มีการหายใจ มีการเจริญเติบโตไหมคะ มีการเจริญเติบโตและมีการสืบพันธุ์ออกลูกหลานนะคะ ที่อยู่อาศัยของเขาล่ะ อยู่ที่ไหน อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำ ต่อมาคน เรามีการกินอาหารยังไง เราสร้างอาหารเองได้ไหม อ๋อครูคะ หนูทำกับข้าวได้ค่ะ ไม่ใช่นะคะ อันนั้นไม่ได้เรียกว่าการสร้างอาหารเนาะ อันนั้นเรียกว่าปรุงอาหารอะคนไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ก็กินสิ่งมีชีวิตอื่น เคลื่อนไหวได้ไหมคะ เคลื่อนไหวได้ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต และมีการสืบพันธุ์อาศัยอยู่ที่ไหน ในน้ำอ๋อ บนบกเนาะ อาศัยอยู่บนบกนะคะ และเห็ดล่ะ นักเรียนรู้จักเห็ดไหม เห็ดเนี่ยเดี๋ยวเราเว้นไว้ก่อนเนาะ งูมีการกินอาหารอย่างไร กินสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะ และเคลื่อนที่ยังไงคะ เลื้อยไปเลื้อยมาเนาะ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต และมีการสืบพันธุ์ อาศัยอยู่บน อะไรคะ ถูกต้องค่ะ บนบก ลาเดี๋ยวเราเว้นไว้ก่อน ข้อต่อไป กุหลาบ กุหลาบเป็นพืชสร้างอาหารเองได้ไหม กุหลาบสร้างอาหารเองได้นะคะ เพราะว่ามันมีใบสีเขียวซึ่งมีคลอโรฟิลล์ซึ่งจะช่วยในการสังเคราะห์แสงของพืชนะคะ ต่อมาเคลื่อนที่ได้ไหม กุหลาบเคลื่อนที่ไม่ได้ มีการหายใจไหมคะ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโตและมีการสืบพันธุ์ ที่อยู่อาศัยคือ บนบก ไก่อะคะ ไก่มีการกินอาหารอย่างไร กินสิ่งมีชีวิตอื่น เคลื่อนที่ได้ไหมคะ เคลื่อนที่ได้ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโตและมีการสืบพันธุ์นั่นเองไก่อยู่ที่ไหนคะ บน บกค่ะ ลายมือครูก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ ยังไม่ชินค่ะ ยังไม่ชิน เดี๋ยวชินแล้วจะสวยไปเอง นักเรียนดูให้มันสวยไปก่อน <laughs> ต่อมาข้าว ข้าวมีการกินอาหารอย่างไรคะ เป็นพืชสร้างอาหารเอง เคลื่อนที่ได้ไหม เคลื่อนที่ไม่ได้ การหายใจอะคะ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโตไหม มีการสืบพันธุ์ไหมคะ มี อยู่ที่ไหน อยู่บนบก ต่อ ปงล่ะคะ ปง สร้างอาหารเอง เคลื่อนที่ได้ไหม เคลื่อนที่ไม่ได้ มีการหายใจไหมคะ มีการเจริญเติบโตไหม มี และมีการสืบพันธุ์ไหมคะ มี อาศัยอยู่บน บกเช่นเดียวกัน ก็สวยอยู่นะนักเรียนครูว่าลายมือครูเนี่ย ม้าล่ะ ม้า กินสิ่งมีชีวิตอื่น เคลื่อน ผิด ครูจะลบหมดเลย งั้นไม่เป็นไร เรามาเริ่มที่ม้าเหมือนเดิมเนาะ <laughs> ม้านะคะ ก็กินสิ่งมีชีวิตอื่น เคลื่อนที่ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต และมีการสืบพันธุ์อาศัยอยู่บน บก ตัวสุดท้ายละ ตัวสุดท้ายคืออะไรคะ ปู ปูมีการ สร้างอาหารเองไม่ได้ เคลื่อนที่ได้ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ และอยู่ทั้งบน บกและในน้ำ เดี๋ยวถ้าครูลบแล้วมันจะหายหมดแบบเมื่อกี้นี้ ครูก็จะพยายามเขียนโดยที่ไม่ลบเนาะ ต่อเลยค่ะ ทีนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูกัน สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในตารางเนี่ย ลักษณะที่เหมือนกันได้แก่อะไรบ้างคะ มีการเจริญเติบโตเหมือนกันเลย เราขีดทุกช่องเลย มีการหายใจเหมือนกันเลย และมีการสืบพันธุ์เหมือนกันเลย และ สิ่งที่แตกต่างกันล่ะคะ แตกต่างกันอย่างไรบ้าง สิ่งที่แตกต่างกันจะมีการด้านการกินอาหาร ด้านการเคลื่อนไหวได้ด้วยตนเองเนาะ การกินอาหารล่ะ สร้างอาหารด้วยตนเองนี่คือได้แก่อะไร พืชจะเป็นการสร้างอาหารได้ด้วยตนเองเนาะ และสร้างอาหารเองไม่ได้คืออะไร คือสัตว์เนี่ยแหละ สัตว์สร้างอาหารเองไม่ได้ และการเคลื่อนไหวได้โดยตนเองนะคะ เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้นี่คืออะไร ก็คือสัตว์ โอ้ย พอได้อยู่นะนักเรียน และเคลื่อนที่ไม่ได้คืออะไร คือพืชนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราได้ทำกิจกรรมกันจบแล้ว ทีนี้ เห็ดลา เดี๋ยวเห็ดลาเนี่ย เราจะเรียนกันในสัปดาห์หน้าเนาะ เราเรียนเรื่องเห็ดลากันในสัปดาห์หน้า แล้วเราค่อยมาตอบคำถามข้อที่เราได้เว้นว่างไปเมื่อกี้นี้เนาะ เรามาสรุปผลการทำกิจกรรมกันนะคะ สิ่งมีชีวิตมีลักษณะที่เหมือนกัน และบางชนิดก็จะแตกต่างกันออกไป เช่น จากการที่เราทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ว่า พืชและก็สัตว์ มีทั้งเหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันนะคะ สัปดาห์หน้าเราติดกันไว้แล้วนะในเรื่องเห็ดกับลา เดี๋ยวเรามาเรียนกันค่ะ สัปดาห์นี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย